5. ข้อห้ามอย่าทำแบบนี้ตอนบอกเลิกแฟน ถ้าไม่อยากเสียใจทีหลัง การบอกเลิกเป็นช่วงเวลาที่ยากที่สุดของความสัมพันธ์ มันเต็มไปด้วยอารมณ์ ความสับสน และบางครั้ง เราก็ทำพลาดไปโดยไม่รู้ตัว แต่รู้ไหม มี 5 สิ่งที่คุณห้ามทำเด็ดขาดในตอนบอกเลิก เพราะถ้าพลาดไปอาจจะทำให้คุณเสียใจไปตลอดชีวิต 1. อย่าบอกเลิกผ่านข้อความหรือโทรศัพท์ ไม่มีอะไรเจ็บปวดไปกว่าการถูกบอกเลิกผ่านข้อความสั้นๆ หรือแม้แต่โทรศัพท์ หากคุณเคยรักกันจริง ๆ การบอกเลิกสมควรเกิดขึ้นต่อหน้า ให้เกียรติกันและเคลียร์ทุกอย่างให้ชัดเจน เพราะมันจะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายได้เข้าใจและจบความสัมพันธ์อย่างสมบูรณ์ 2. อย่าพูดจาทำร้ายจิตใจเพราะอารมณ์ชั่ววูบ บางครั้งความโกรธหรือความน้อยใจทำให้เราพูดอะไรที่แรงเกินไปโดยไม่ได้ตั้งใจ แล้วเราก็มานั่งเสียใจทีหลัง คำพูดที่รุนแรงสามารถฝากรอยแผลในใจไปตลอดชีวิต จงพูดในสิ่งที่จำเป็น โดยไม่ใช้คำพูดทำร้ายกัน 3. อย่าบอกเลิกแบบไม่มีเหตุผลชัดเจน ไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการถูกบอกเลิกแล้วไม่ได้รับคำตอบว่าทำไม ถ้าคุณต้องการให้ทุกอย่างจบลงอย่างสมบูรณ์ ควรให้เหตุผลที่ชัดเจนและตรงไปตรงมา ไม่ใช่แค่พูดว่าเราเข้ากันไม่ได้ หรือฉันแค่ไม่รู้สึกเหมือนเดิม เพราะการจากลากับคำถามค้างคาใจ อาจทำให้เจ็บปวดยิ่งกว่าเดิม 4. อย่าทำให้เขามีความหวัง ถ้าคุณแน่ใจแล้วว่าจะจบความสัมพันธ์ เคยได้ยินไหมว่าหวังมากก็เจ็บมาก ถ้าคุณตัดสินใจแล้วว่าจะจบจงชัดเจน อย่าส่งสัญญาณให้เขาคิดว่ามีโอกาสกลับมาอีก เพราะนั่นอาจทำให้เขาต้องใช้เวลานานกว่าที่จะก้าวต่อไป
5
อย่าหายไปเฉยๆ การหายไปโดยไม่บอกลาไม่ใช่ทางออกที่ดี ไม่มีใครสมควรถูกทอดทิ้งโดยไม่มีคำอธิบาย แม้ว่าการบอกเลิกจะเป็นเรื่องยาก แต่การหายไปเฉยๆ จะทำให้อีกฝ่ายเจ็บปวดยิ่งกว่าเดิม การบอกเลิกไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันสามารถทำให้เกิดความเจ็บปวดน้อยที่สุดได้ ถ้าเราทำด้วยความเคารพและจริงใจ หากคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อรับชมเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับความรักและชีวิตคู่ คอมเมนต์คุยกันได้ครับ คุณเคยเจอการบอกเลิกที่แย่ที่สุดแบบไหน แชร์ประสบการณ์ของคุณได้เลยครับ แล้วพบกันวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณครับ